ก็เดี๋ยวมาดูแหวนราคาเบาๆนะครับ วันนี้ก็ อืมจริงๆแล้วมันก็เบาเบาทุกวงแหละเนาะตั้งแต่ตั้งแต่ที่ขายมานะครับ แต่วันนี้นะฮะที่ให้โชว์สามวงเนี่ยเป็น เก้า เค ทั้งสามวงนะครับ เริ่มจากวงแรกนะฮะวงนี้นะครับ วงนี้เป็น เก้า เค นะฮะแต่ว่าเพชรนี่สวยมากปิ๊งนะฮะ วงนี้เป็นแหวนที่ทรงที่ยอดฮอตยอดฮิตมากนะฮะมันมีอยู่พักหนึ่งที่ขายดีมาก อันหนึ่งหนึ่งในห้าฮะเป็น top สิบ มากนะฮะวงนี้ เก้า เค ฮะน้ำหนักทอง เก้า เค อยู่ที่ สามจุดสี่ห้า กรัมเพชร แปดสิบหก ตังค์วงนี้ราคาป้ายนะครับ วงนี้ราคาป้ายก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะฮะ สี่หมื่น กว่านะ อันนี้สวยฮะเพชรสวยมาก น้ำเก้าแปดเก้าเก้า วงนี้ราคา ตอนนี้ฮะทำโปรเพียงแค่ สองหมื่นกับห้าร้อย บาท สองหมื่นกับห้าร้อย บาทนะสวยมาก เพชรเหลี่ยมเบลเยียมน้ำเก้าแปดเก้าเก้านะครับ สองหมื่นกับห้าร้อย บาท วงนี้วงนี้ เก้า เค นะครับวงนี้ เก้า เค น้ำหนักทองครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า กรัมฮะ หนึ่งจุดหกเก้า กรัมเพชร เก้าเม็ดยี่สิบแปด ตังค์ เก้าเม็ดยี่สิบแปด ตังค์อ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆฮะ เก้าเม็ดยี่สิบแปด ตังค์ตกเม็ดสามตังค์กว่า วงนี้ขายเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทฮะ เก้าพันเก้าร้อย บาท สวยแท้ เก้าพันเก้าร้อย อ่ะมาที่วงนี้อีกทีหนึ่ง วงนี้หัวตะปูฮะวงนี้หัวตะปูนะครับ เก้า เค น้ำหนักทองครับอยู่ที่ สองจุดแปดแปด กรัม เพชร สามสิบสี่ ตังค์ ขนาดแหวนนะครับอยู่ที่ไซส์ห้าสิบเก้า ไซส์ห้าสิบเก้า วงนี้ราคาป้ายขายนะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ผมขายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะสวยไหม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เก้าพันเก้าร้อย แล้วก็ สองหมื่นกับห้าร้อย บาท สวยนะ ใครสนใจทักมา